กราบสวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางหวยลาวพัฒนาปู่อุบลค่ะพี่น้อง ปู่อุบลให้มาแนวทางที่ไปแล้วงวดแรกปล่อยไปแบบเต็มสตรีมไปเลยนะคะ วันนี้มาแบบจวดจัด เห็นตัวเลขแนวทางแล้วโทรมาบอกซ้อเขียวใหม่ค่ะพี่น้อง เอาตัวใหม่ซ้อเขียว เอาตัวใหม่ว่าซั่น เน้นบนให้เพิ่นแน่ว่าซั่น ใส่บนคือตัวใดว่าซั่น เอาพี่น้อง ไว้ลงไปแล้วได้คลิปได้ยินว่าตัวนี้ตัวนี้ได้ว่าซั่นกัน บ่แม่นเด้ เปลี่ยนตัวใหม่ เอาตัวใหม่ว่าซั่น เลขมาตัวใหม่มาแฮงกว่าเก่าอีกว่าซั่นค่ะพี่น้อง เอา คันว่าปู่ว่ามาแฮงกว่าเก่านี่ เดี๋ยวซ้อเขียวจะฟ้าวรีบลงเลยว่าซั่นดอกเนาะค่ะ ซ้อเขียวก็เลยฟ้าวเว้าเลขแนวทางให้ลงใหม่เลย จวดจัดในหวยลาวปู่อุบลนะคะ หลังจากแตกตัวหน้าไปแล้วนะคะ ตัวหน้าคือ 38 แตกไปแล้วงวดที่แล้ว ตัวเนี้ย ตัวหน้านะคะ เหมือนเดิม เปลี่ยนแค่เลขท้ายตัวบนนะคะ เดี๋ยวซ้อเขียวจะลงตัวเลขแนวทางให้พี่น้องเบิ่งว่ามันเป็นจังได คือจวดจัดฟ้าวแบบเร่งด่วนแฮงแท้นะคะ ตัวท้ายเพิ่นแม่นบ่ เพิ่นให้มา 61 แม่นบ่พี่น้อง เพิ่นให้มาใน 61 เดี๋ยวซ้อเขียวจะไปเอามาให้เบิ่งนะคะ ค่ะพี่น้องคะ ตัวเลขแนวทางมารอบแรกเป็นแบบนี้นะคะ นี่ 861 แม่นบ่ค่ะ เพิ่นให้มา 616 861 ว่าซั่นค่ะพี่น้อง แต่ตัวเลขมันมีปรับเปลี่ยนนะคะ สองตัวท้ายเปลี่ยนว่าซั่น ตัวอื่นถืกเบิดว่าซั่นค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเปลี่ยนสองตัวท้ายกันว่าเฮาจะเปลี่ยนตัวใดเนาะ อันนี้คือเอา DNA รอบแรกขึ้นมาให้เบิ่งซะก่อนนะคะพี่น้อง ตัวไหนมันจะแตก ตัวไหนจะปัง ตัวนี้หรือตัวใหม่นะคะพี่น้อง ตัวนี้คือตัวเลขแนวทางลงไปแล้วงวดแรกนะคะ ใส่แบบเต็มสตรีมเลยนะคะ เอางวดใหม่บัดนี้ งวดใหม่ เอางวดวันที่ 15 พฤษภานี่แหละ แต่ว่าเอาเลขชุดใหม่มาลงค่ะพี่น้อง ในหวยลาวตัวท้ายตัวบนว่าซั่น หวยบนเปลี่ยนว่าซั่นค่ะ เอาหวยบนจากตัวเดิม ตัวเดิมเป็น 61 นะคะ จากตัวเดิมคือ 61 นะคะ หวยน่ะ จะมาเปลี่ยนสองตัวท้ายเป็นตัวบนเป็นตัวใหม่ พี่น้องถามมาเบิ่งว่าเป็นตัวใดเนาะ แต่ว่ากะขออภัยในตัวเลขแนวทางค่ะ อาจารย์มาแบบจวดจัดเนาะพี่น้อง เฮ็ดจังได๋ซ้อเขียวก็ไปตามรูปน้ำแม่นบ่ ไปตามน้ำนะคะ ตัวแรกให้มาแบบนี้ ตัวหลังก็ไปอีกแบบใหม่นะคะพี่น้อง แต่ว่าเลขนี่เป็นเลขบุญ เลขนำพา เลขวาสนาส่งค่ะพี่น้อง มีบุญค่อยได้พ้อ มีภพ บุญวาสนาค่อยได้เจอเนาะค่ะ พ่อนี่หลวงปู่นี่เพิ่นจะให้สร้างศาลาซอย เปลี่ยนแผ่นหลังคาซื้อ เดี๋ยวซ้อเขียวจะขึ้นหน้าปกศาลาขึ้นให้ แล้วก็จะขึ้นเบอร์ปู่ขึ้นให้นะคะ พี่น้อง ในตัวเลขแนวทางมาบนเลย เน้นบนเม็ดเดียวนะคะ ตัวอื่นได้หมด แต่ตัวนี้เน้นบนเม็ดเดียวพี่น้อง ซ้อเขียวจะจัดให้พี่น้องแบบเต็มสตรีมเลยเหมือนกัน มาจวดจัดกะสิไปแบบจวดจัดคือกันค่ะพี่น้อง ห่วย ผู้ใดสิบ่มักเลขจวดจัดแม่นบ่ แล้วอย่าลืมว่าเซียนเราอีกเยอะนะคะ หวยลาว หวยฮานอย หวยไทยค่ะพี่น้อง ซ้อเขียวต้องลงหวยไทยให้เรียบร้อยนะคะ ถ้างั้นไม่ได้นอนค่ะ คืนนี้ไม่ได้นอนแน่นอนนะคะ ทำงานแบบเร่งด่วนเลยนะคะพี่น้อง ห่วย มันมีเวลาบ่โดนเด้ เอาหัวเปียกหมดเลย ทำไมไม่คว่ำอย่างนั้นล่ะลูก เดี๋ยวมันแสบหัวนะ
ทำไม
มานี่ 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 โอ้ย ตายแล้ว คนล้างถ้วยพี่น้อง นี่คือคนล้างถ้วย ไปล้างปิ่นโตหัวก็มาค่ะ นี่เห็นบ่ ไปล้างปิ่นโตให้นะคะ ไหนๆ มาสวัสดีพี่น้อง FC หน่อย มาแม่อุ้มหน่อย เอาความหัวมาบัดนี้แม่ มา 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 มา
เช็ด
เออ นี่
เช็ด สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน FC
อ่ะ พูดแรงๆ พูดใหม่
สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน FC
เออ <laughs> น่ารักจังเลย
นี่หอมแก้มอีก
อ้าว รางวัลคนเก่งเนาะ รางวัลคนเก่ง อ่ะ เอาไปเก็บใส่ชั้นมันเลย โอเค นะคะ เราอยู่กันแบบทำใจให้สบาย อยู่กันแบบให้มีความสุขนะคะ พี่น้อง เฮาอย่าไปซีเรียสอิหยังกับมันมากมาย ชีวิตปัจจุบันน่ะ ไม่นานก็ตายจากกันนะคะ พี่น้อง อย่าไปซีเรียส ทุกคนไขว่คว้าหาโอกาสที่มันดีและเหมาะสมนะคะ ช่วงเวลานี้เฮาควรอยู่ไส ช่วงเวลาใดเฮาควรอยู่หม่องใดพี่น้อง เฮาต้องพิจารณาสำหรับชีวิตเฮาได้เสมอ บ่แม่นผักแม่นปลาเด้ บ่แม่นของบ่มีหัวจิตหัวใจเด้พี่น้อง เฮาต้องเดินทางไปตามหัวใจเฮาเด้ เฮ็ดสิ่งใดเฮาสบายใจเฮ็ดไปโลด บ่โดนก็ตาย ไขว่คว้าเข้าไป ถ้ายืนอยู่จุดเดิมแล้วไม่มีอะไรดีขึ้น ไม่ต้องยืนนะคะ ห้ามยืนอยู่จุดเดิม ยืนอยู่จุดเดิมแล้วไม่มีความก้าวหน้า เราไม่ต้องยืน เหมือนหน้าที่การงานคือกันพี่น้อง ถ้าเฮาอยู่หม่องนี้อยู่หม่องเก่านี่ยังบ่มีการพัฒนา ยังบ่มีหยังดีขึ้น ย้ายค่ะ เปลี่ยนหม่องทันทีเลยนะคะพี่น้อง แล้วมันจะดีขึ้นนะคะ บางทีดวงคนนะคะ ก็มีดวงในช่วงที่ว่าดวงจะขึ้นกับการเดินทางนะคะ หรือไม่ก็ บางคนก็ดวงอยู่กับที่นะคะ ถ้าวันไหนดวง ค่ะ ถ้าวันไหนดวงชีพจรลงเท้าเมื่อไหร่แล้วก็คุณต้องรีบขยับขยายแล้วก็เดินทางนะคะ พี่น้อง มื้อนี้แว่นตาขาหักแล้วมีเงินซื้อบ่เนาะพี่น้องเอ้ย ย่างไปตลาดก็บ่มี คันสิไปตัดก็แพงโพด ขากล้องหักค่ะพี่น้อง เว้ย อยู่ดีๆ ยังไงขา อันแว่นตาก็หัก ขากล้องก็หัก จั่งแม่นโชคคักซะ ถืกรางวัลที่ 1 ใส่นะแม่เนาะพี่น้อง พี่น้อง ในเมื่อมาฮอดวางนาทีสุดท้าย เฮาก็ไปติดตามตัวเลขแนวทางของหวยลาวแบบจวดจัดของปู่อุบลกันนะคะ ในงวดวันที่ 15 พฤษภาคม 67 มาบนเม็ดเดียว เปลี่ยนแค่ตัวบนตัวเก่าไม่เอานะคะ เปลี่ยนจาก 61 เป็นอะไร เราไปดูกันในงวดวันที่ 15 พฤษภาคม 67 กันได้เลยค่ะ ค่ะ พี่น้องคะ นี่คือตัวเลขแนวทางของปู่อุบลในหวยลาวพัฒนางวดวันที่ 15 พฤษภาคม 67 นะคะ มาตัวเลขให้มา 616 861 แม่นบ่พี่น้อง อ่ะ มารอบนี้อาจารย์โทรมาแบบเร่งด่วน เอาตัวใหม่เอาสั่น สามตัวท้ายนี่นะคะพี่น้อง บนอย่างเดียวเลยบัดนี้ บน เม็ดเดียว 21 ค่ะ สะใจบ่พี่น้อง 21 ถ้าเป็นสามตัวก็มา 821 เขียนให้เห็นเห็นจงๆ สิล่ะพี่น้อง ตัวเลขแนวทางมาแบบเร่งด่วนจวดจัด ซอเขียวก็มาเขียนให้แบบจวดจัดคือกันค่ะพี่น้อง เด่นบนเม็ดเดียว 21 นะคะ เอาตัวพี่น้อง ว่างใดว่าตามจัดจังใดจัดไปให้ตามแนวทางเนาะค่ะ อ่ะ เฮาทวนกันเรียบร้อยแล้ว ได้มาตัวนี้ค่ะพี่น้อง เสร็จสรรพเม็ดเดียวจบนะคะ เอาขีดเส้นให้ซะก่อน ไม้บรรทัดมันหลายก็เลยหยิบได้ได้เอาอันนั้นค่ะพี่น้อง นี่อาจารย์ให้มาแบบจวดจัด อย่าลืมบนเม็ดเดียว 21 สามตัวให้มาที่ 821 ค่ะพี่น้อง เอาเบิ่งทันกับทัน เบิ่งบ่ทันก็จบละงานนี้ เด่นไปที่นี่เลยนะคะ แล้วก็บนนะคะ บน เด่นมาที่ 21 ล่าง เด่นมาเนี่ยนะคะ อย่าลืมว่าเป็นเลขในชุดหกตัวนะ นี่ ล่างนะคะ นี่ ล่างค่ะพี่น้อง ล่าง 61 นี่ล่างนะคะ อันนี้คุยกันแบบช้าชัน เอาจงๆ เลยนะคะ 61 ล่าง 616 อาจารย์ไปล่างค่ะ ปู่อุบลไปล่างนะคะ แล้วอย่าลืมว่าถ้าไผถืกเลขตัวนี้นำครูบาอาจารย์ อย่าลืมโทรไปหาพระอาจารย์ เพิ่นอยากเปลี่ยนหลังคาศาลาใหม่ตามรูปภาพที่บอกเนาะพี่น้อง นี่คือความฝัน หรือความเป็นจริงเฮาก็บ่รู้ค่ะพี่น้องค่ะ แต่ตัวเลขแนวทางแตกมาแล้ว 38 ตรงๆ นะคะ ในงวดที่แล้ว 6 ตัวหน้าค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน ในตัวเลขแนวทางของเซียนของปู่อุบล ขึ้นเบอร์โทรให้เรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะ เอา ซ้อเขียวบ่ได้อุบบ่ได้อิบบ่ได้บังอีหยัง ตัวเลขแนวทางก็มาในรูปลักษณะแบบนี้ บุญกุศลที่พี่น้องได้เฮ็ดให้ก็ได้แก่กับพี่น้อง บ่ได้กับซ้อเขียว ได้กับพี่น้องหั่นล่ะ ซ้อเขียวได้แต่บอกเป็นสะพานบุญให้ซื่อๆ นะคะ ฝากมาทางช่อง จากปู่อุบลนะคะ ด้วยความไว้วางใจนะคะ ก็ขอบบุญขอบคุณปู่อุบลหลายๆ ค่ะพี่น้อง ตัวเลขมันจะมาแบบไหนก็เรื่องของมันเราไม่รู้นะคะ มันเป็นแนวบ่มีฮากค่ะ แต่ถ้าจะให้เขียนตรงๆ หมดเลยทั้งหกตัวก็คือ 616 821 นะคะ นี่คือตัวมาในช่วงสุดท้ายค่ะพี่น้องคะ ค่ะ ตัวที่มาในช่วงสุดท้ายคือตัวนี้ 616821 นะคะ มาแบบจวดจัดรวดเร็วทันใจค่ะพี่น้อง เอาแคปหน้าจอให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับปู่อุบล โชคดีมีชัยค่ะพี่น้องค่ะ ซ้อเขียวแนะนำเพื่อเป็นแนวทางเนาะ ใส่ดุลพินิจพิจารณาก่อนตัดสินใจตัวเลขแต่ละครั้งค่ะพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่เข้ามาให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังซ้อเขียวโดยดีเสมอมาค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ ให้กำลังแรงใจซ้อเขียวแหน่ ทุกวันนี้ท้อถอยค่ะที่เดี๋ยวนี้ มันบ่ได้เงินก็บ่ได้ เว้าก็เว้าอยู่นี่ล่ะ เจ็บปากเจ็บคอไปแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดได้ ก็อุตส่าห์เว้าไป พอได้มีรายได้นำเพิ่นเนาะพี่น้อง จักจะได้น้อยได้หลาย แล้วแต่เพิ่นจะส่งให้ แนวเฮาอยู่ทางหลังเนาะ เบื้องหลังของความสำเร็จค่ะพี่น้อง เอาสู่คู่สู่คน โชคดีมีชัยค่ะ ซ้อเขียวอำลาพาจากเพียงแค่นี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ